สวัสดีครับ วันนี้มาที่ตลาดพระเครื่องอำเภอโพนทองนะครับ ทุกวันเสาร์ข้างล่างที่ว่าการอำเภอโพนทองมาชมกันนะครับ วันนี้มาสายๆหน่อยนึง ไม่รู้ว่าจะ มีกี่ ยังมีอยู่ครับยังมีหลายเจ้าอยู่นะครับ มาวางแผงวันนี้ มาแล้วครับมาแล้วมา ก็พอให้ชมได้อยู่นะครับ ตลาดพระเครื่องอำเภอโพนทองวันเสาร์
เรียกกันได้ว่าใส่กรอบ สองร้อย
ครับ
อ๋อ
ตลาดพระเครื่องอำเภอโพนทองนะครับ
เขาก็มาใส่กรอบนี่เข้าไปเข้าใจบ่ กันน้ำคือกันน้ำใส่กรอบพลาสติกนี่ได้เข้าใจแล้วไป
สองสั้นเดียว
เนียนครับ
คือคือมีมีสองแบบ ถ้าจะเลี่ยมแบบใสอย่างนี้เลย ไม่ต้องใส่กรอบก็ประมาณร้อยหนึ่ง แต่ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเลี่ยมใส่อย่างนี้ก็จะประมาณสองร้อยกว่าบาท
เนียน นี่ก็มีกับที่บ้าน ผู้สร้างก็ได้
เก็บแล้วบ่ครับเนี่ย
ไม่เก็บหรอกครับเรื่อยๆไป
รอไปดูไปเรื่อยๆเนาะ
ครับสนใจถามเลยนะครับเด้อเป็นเรื่อยๆครับผม
หลวงปู่ศิลาก็มีเยอะแยะ
หลวงปู่ศิลาก็มี หลวงปู่ทองมาก็มีหลวงพ่อสุริยันก็มี
เสด็จพ่อรอหาจาน
สมเด็จนี่มันต้องมาเล่นเอาที่ชอบ
เอาไปไหว้พระ
ไหว้พระเดียวหนึ่ง บ่น่าจะท่านเพิ่นครับ
อันนี้แม่นบางคุณพ่อหมด
โมเมนครับ
ปกโพนี่เป็น
โมนี่น่าจะเป็นวัดระฆัง
แล้วตอนนั้นมันมีประทับตาวัดใหม่
แม่นครับแม่น
มันก็คือชื่อใหม่ของวัดวัดระฆัง ชื่อใหม่ของวัดระฆัง
อาจจะเป็นใน สมเด็จใหม่สร้างอย่างเงี้ยไม่ใช่สมเด็จนักสร้างมันมาละ
ก็พวก
ผมว่าสมเด็จโตสุพวก
น่าน่าจะเป็นพวก เกจิลูกศิษย์เพิ่นสร้างครับ
เกจิสร้าง
แม่นครับ
ใช้มวลสารเก่าอย่างเงี้ย
มวลสารเก่าก็จะเป็นโปโป
เออ
เจ้าสัวนี่จักบาทครับนี่
เปิดไปสาม
พระครูประมูล พ่อหลวงพ่อสุพจน์
ได้ได้แล้วครับเรียบร้อยแล้วบ่
หิน ศิษย์เก่า
คนกุฏิหลวงปู่
เล่น เล่นยากครับ
เพราะว่า ท่านเพิ่นบ่ท่านครับเพราะว่าเนื้อบ่ถึง
ได้เพิ่งเกิดว่า แต่ไม่รู้นะ แต่ว่ามันยังอยู่แต่ว่าเขาก็จะเก็บมันจะแบบนี้เขาจะเก็บพวกเก็บมันพวกเก็บ
ครับ
ได้